หลายคนบอก ก็ตั้งใจแล้วแหละแต่ว่าไม่ว่างสักทีนึง
ติดธุระตลอด
ติดธุระตลอดอันนี้เหตุการณ์นี้เขาซักซ้อมเพื่อเหตุการณ์ร้ายเกิดขึ้นจะได้เตรียมตัวกันทันรับมือกันทันครับต้องบอกก่อนนี่คือการซ้อมนะเป็นการจำลองสถานการณ์อุบัติเหตุรถ6ล้อรับส่งนักเรียนชนกับรถขนถังแก๊สฮะ
สมมติพี่ต้องไปเล่นซ้อมพี่จะเล่นเป็นตัวไหน
โอ้ยพี่ขอเล่นเป็นคนที่หนีรอดออกมาได้ฮะ
แชร์ก็เหมือนกันหรือไม่ก็เล่นเป็นคนที่นอนเจ็บก็ได้
<laughs> อุ้ยคุณโดนน้ำฉีดนะเนี่ย
เอาหรอไม่สนุกใช่ไหม
นี่เห็นไหม คนเอาน้ำฉีดนะ
อ่า
นอนตรงริมถนนนั่นนะ เนี่ยรอเจ้าเนี่ยถังแก๊สถังแก๊สเห็นไหม คือจำลองว่ารถชนตั้มแล้วเจ็บเยอะเลยนักเรียน แล้วบางคนไม่รู้สติสลบไปอะไรเงี้ย คนที่เล่นเป็นตัวสลบนี่นะก็คือต้องโดนน้ำโดนอะไร
น้ำต่อน้ำแต่ก็นอนเฉย
เนี่ยเห็นไหม เนี่ยซ้อมอย่างเงี้ยอ่ะ อ่ะเนี่ยดับเพลิงก็มาครับพื้นที่ใกล้เคียงก็มาฉีดน้ำดับไฟกู้ชีพกู้ภัยโรงพยาบาลมาหมดเลย นะฮะแล้วก็อพยพคนออกไปนะฮะช่วยเหลือคนที่เจ็บคนที่สลบอะไรเงี้ย
ๆ
แล้วก็ประเมินสถานการณ์ว่าเอาถ้าเกิดว่ามันมีแก๊สรั่วออกมาล่ะจะทำยังไงต้องไปปิดวาล์วแก๊สตรงจุดไหนเนี่ยเขาจำลองสถานการณ์ให้เหมือนจริงเลยฮะบนถนนสายสุรินทร์สังขะขาเข้าตัวเมืองบริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าโลตัสตำบลนอกเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นี่ก็มานั่งพักนั่งอะไรกันเนี้ย
อ่า
นี่ฮะ นี่ครับ คือการจำลองสถานการณ์แล้วก็ทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยมาทำงานแบบนี้เป็นการเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะรับมือครับเพราะอะไรเดี๋ยวสงกรานต์เดินทางกันเยอะ สงกรานต์เนี่ยทุกจังหวัดนะฮะ มุ่งหน้ากลับบ้านกลับช่องกันนะครับประชาชนต้องกลับต่างจังหวัดกันเผื่อว่ามันมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นจะได้เตรียมเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ใช้ยังไงนะลำเลียงวางแผน1 2 3กันยังไงเนี่ยนะ
อืม
ซักซ้อมอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
อยากให้ทุกจังหวัดทำแบบนี้นะ
ซ้อมทีมกู้ชีพทีมดับเพลิงเนาะ
ใช่
ตำรวจไม่ได้ซ้อมนะตำรวจเล่นจริง
<laughs>
<laughs> มากันจราจรเนาะ
ข่าวช่อง8 ครบเครื่องเคียงข้าง